เราเข้าใจถึงคำว่าโทษทุกภัย ว่าถ้าพูดคำนี้ออกไปแล้วเดือดร้อนวุ่นวาย ข่มใจเอาชนะใจตัวเองให้ได้ใจมันอยากจะพูด ใจมันอยากใช้วาจาทิ่มแทงออกไป ใจมันอยากจะใช้วาจาหยาบคาย เพื่อความสะใจมัน ใจมันอยากที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อความสะใจเพื่อเบียดเบียนเพื่อพยาบาท เพื่อจองล้างจองผลานเพื่อที่จะเอากลับคืน แล้วสิ่งที่ตามมาคือความเดือดร้อน ก็ลองชั่งใจดูความสะใจที่ทำไปสักครั้งหนึ่ง แล้วตนก็มาเดือดร้อนอีกทีหนึ่ง ตนถูกกระทำเขาเรียกว่าเป็นผู้ มีเวรแล้ว ผู้ที่ทำนั้น สร้างเวร ใครที่ด่าเราก่อนนั้นเขาสร้างเวรแล้ว คนที่ถูกด่าก็คือคนที่ผูกเวรแล้ว ผูกเวรพร้อมที่จะ เอากลับ ผูกเวรพร้อมที่จะ แสดงตนกลับไปเพื่อที่ มีการเบียดเบียนเกิดขึ้น การที่ตนจะเบียดเบียนผู้อื่น นะมีได้ทั้งสองแบบเบียดเบียนเพราะ กระทำก่อนก็เรียกว่า สร้างเวร เบียดเบียนกลับไปเพราะถูกกระทำก่อน ก็เรียกว่าผูกเวร เพราะฉะนั้นทั้งผูกเวรและสร้างเวรเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้น ตนทำกับตนเขาทำตนมาแต่ตนก็มีเวรกับเขาแล้ว และตนก็ทำกลับไปและตนก็อยากคิดว่า สิ่งที่ตนทำไปนั้น เขาเฉยนะ เขาก็ผูกเวรกลับมาอีก สลับปรับเปลี่ยนก็อยู่อย่างนี้ ให้นึกถึงความเป็นจริงดิเขาด่าเราเนี่ย คนที่ถูกด่านั้นอยากจะด่ากลับไหม เห็นไหมชัดเจนนะ ไอ้คนที่ด่านั้นมันด่าไปแล้ว ไอ้คนที่ถูกด่าเนี่ย มันยังไม่ได้ด่า มันอยากจะเอาคืนไหมล่ะ มันอยากเอาคืน เพราะมันเอาคืนปั๊บมันด่ากลับไป จากตนเป็นฝ่ายถูกด่าก็กลับกลายเป็นฝ่ายด่าเขาแล้ว พอด่าเขาแล้วเขาถูกด่าล่ะ เขาก็เหมือนตนไหม เขาก็อยากที่จะด่ากลับมาไหม อยาก มันก็เลยเป็นวัฏฏะวนๆเวียนๆอยู่เนี่ย เธอด่าฉันฉันด่าเธอเธอตีฉันฉันตีเธอ เธอเบียดเบียนฉันฉันเบียดเบียนเธอ เธอพยาบาทฉันฉันก็พยาบาทเธอ มันก็เลยไม่จบไม่สิ้น ผู้ที่มีปัญญาเห็นภัยในวัฏฏะก็ตัดกระแสตรงนี้เสีย ว่า เห็นแต่ความเดือดร้อน ตนอาจจะเป็นฝ่ายทุกข์และความทุกข์ของตนนี่มองแล้วว่า ไม่สบายใจเลยอยากจะเอาคืนกลับและตนก็มองต่อไปว่าถ้าตนเอาคืนกลับมาเขาก็เอาแรงกลับมาอีก แล้วตนก็แรงกลับไปเขาก็แรงกลับมาอีกไม่มีที่สิ้นสุด แล้วต้องเดือดร้อนกันทั้งคู่ เมื่อเดือดร้อนกันทั้งคู่ก็วิบัติกันแหละ และผลที่ตามมา ถ้ามานะตนกล้าตนว่าชิบหายช่างมัน แต่ถ้าตนอยู่ในสภาพแห่งทุกข์ที่บีบคั้นด้วยความชิบหายนั้นแล้วตนก็รู้ว่า ไม่ไหวแล้ว ไม่มีความสุขเลย ถอนดีกว่า แลกมาขอยอมแพ้เพื่อที่จะรักษาสุขที่ตนมีอยู่